สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อหญิ
ับ
ครับสวัสดีครับ
งสวัสดีค่ะ
คุณพ่อหยึงคุณพ่อผอรูปหล่อครับ FC พุ่นใส่เสื้อลายจึงๆคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชม มาติดตามอีกเป็นจังไดครับพ่อหยึงคือเฮียนแต่เป็นแนวไหนเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับฝันแนวไหนครับ
ผีกระสือลอยมาหา
แน่โอ้บ่ผิดหวังเนาะครับผีกระสือแนวไหนอีกมันเป็นแนวไหนเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ผีกระสือลอยมาสองโตวลงมานี่ล่ะลงมาหน้านี่ล่ะลงมาในงานหน้างานไห้นี่ล่ะ
มาหน้าพ่อหยึงนี่
แม่นเพิ่นว่าสิมาหากินกบกินเขียดแถวนี้เพิ่นว่าคืออุดมสมบูรณ์ดีแต่เพิ่นว่า
มาแต่ไสผีกระสือนี่แหมลอยมาแต่ทางใด
โคตร มาจากทั้งคุณล่ะทั้งร้อยเอ็ดสารคามพุ่นล่ะเพิ่นมา
ถามเพิ่นซะบ่ครับ
แม่นถามเพิ่น
ฮ้วยคือมาไกลแท้เนาะบาดนี้ลอยมาเลยบ่ครับ
มาไกลลอยมาเลย
อืมโอ้ยสมชื่อเป็นหัวหน้าผีดีเนาะครับ FC บ่ผิดหวังเลยนี่พุ่นน่ะโอ้ยหล่อคือเก่าโอ้โก้โก้โก้เนาะครับเนาะคุณพ่อผอ
อีกตัวหนึ่งมีแต่ใส่
ฮะ
อีกตัวหนึ่งมีแต่ใส่กับหัว
อ้าวครับ
ผมยาวเขาแลบลิ้นยาวขาหลาด
ครับ
มาผู้หญิงทั้งสอง
ผู้หญิงทั้งสอง
แม่น
อ้อยแนวคนโสดนี่ฮะ
ขาว ขาวจนพูน
ขาวเลยบ่ครับ
ขาวผมยาวลากขนอง
โอ้แน่อันว่ามาแต่หัวกับไส้
หมอผมแนมเบิ่งผมเพิ่นยาวผู้หนึ่งอะนะ
โอ้ โอ้ผมยาวเลย
เออ
ครับยาว
ผมยาวว่าสิมาหากินกบกินเขียดในนาอันนี้อันนั้นนั่นเจ้านี่ล่ะเพิ่นว่า
ขาวบ่ครับ
ขาวสูงงาม้
โอ สูงงามเลย
แม่นผู้หนึ่งงาม
อืมเพราะว่าเบิ่งผมลากสนองแบบผมมันยาวมันก็สิสูงเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้สุดยอดเลยมักพอหยังแนวนี่ผีม่วนหมู่นี่
มาหากินกบกินเขียดอยู่แถวนี้ล่ะเพิ่นว่า
ครับ
คืออุดมสมบูรณ์ข้าวน้ำท่ามปลาก็งามเพิ่นว่าจังซี่นะ
โอ้
ในความฝันน่ะ
ในความฝันนั่น
แม่น
เออครับ
พอเพิ่นสิหนีเพิ่นมาเต็งอีกบัดนี้ห่วย
แน่มาเต็งใส่อีกบาดนี้
เต็งโตเต็งหยังนี่ล่ะนั่งเต็งนะ
นั่งเต็งเลย
แม่น
ฮ้วยบ่ย้านบ่ครับพ่อหยัง
ขัดย่านอยู่เลยแล้วแต่ก็โอเดานะนะผันเนาะ
อืมเอาใส่เต็งเลยบ่ครับ
ทั้งใส่ทั้งหยังทั้งแลบลิ้นใส่วะ
โอ้ย
เขาก็ย่านแน่บ่แน่นะในความผันน่ะนะ
อืม ขึ้นเต็งทันทีเลย
มันเต็งเลย
ขาวงาม
มาเต็งผู้เดียวเด้ผู้หนึ่งยืนอยู่ตาราง
ยืน
ถ่ายอยู่ตารางนะผู้หนึ่งขึ้นไปถึงเงื่อนไปเต็ง
อืมครับถ่ายอยู่ตาราง โอ
ห่วยก็ขึ้นมาได้เนาะนี่คือว่า
้ ครับ
ในความผันเนาะ
ในความฝันครับ
แม่น
อืม
บัดนี้มาจังไดแน่ทางนี้ว่านะโอ้ยก็สิมาเอาเลขเอาเบอร์มาให้เพิ่นเอาโซ่ก็ลาบมาให้เพิ่นว่านะ
ครับ
เพิ่นก็ให้209ผู้หนึ่งให้209
ครับ
อีกผู้หนึ่งให้91
ครับ
กับ73
ครับ
ผู้แรกเพิ่นให้290เด้อเพิ่นว่า
290หรือ209นำกันนั่นล่ะบ่
29อยู่นำกัน290เพิ่นว่า
ครับ290
แม่น
ครับผม
อีกผู้หนึ่งให้91กับ73
91กับ73
เพิ่นให้บ่คือกันนะ
อืมครับครับครับ
ให้คนละปอง
ให้คนละปองผู้อยู่ตารางให้ตัวใดให้สองตัวบ่ครับ
ให้สองโตเลย
อืม
91กับ73เด้อเพิ่นว่า
ผู้ ผู้ขึ้นเต็งกันให้สามตัว
ให้สามโตล้วนๆเลย
อืม
เพิ่นว่าโอ้ขายหน้าเสือโลดงวดนี้บ่พลาดเพิ่นว่า
แน่ อิหยังก่อครับ
เพิ่นให้ขายหน้าซื้อเลยเพิ่นว่า
ขายหน้าซื้อเลย
แม่น
ฮ้วยผีกระสือหยังคือคักแต่บาดนี้
ทางแหน่จังว่าโอ้ยมาสร้างว่าแท้ขายหน้าซื้อแท้น้อว่า ในความฝันเนาะ
ครับ ทุ่มโลดว่าซั่น
แม่นทุ่มเลยเพิ่นว่าสิพอได้ขาย้หน้าอยู่บ่วะ
โอ เนาะ
แม่นในความฝันว่าเอาขายหน้าซื้อโลดเพิ่นว่านะ
โอ้แสดงว่า
จังได๋ก็บ่รอดเพิ่นว่า
เพิ่นมั่นใจที่ซั่นนี่เนาะครับ
มั่นใจมั่นใจ
โอ้ผีผู้สาวตัวนี้
แม่น
แน่นอนเนาะครับคุณพ่อหัวหน้าผีกระแสกำลังมาเดะนี่อัน
แม่น
มันผมเห็นนั่นผมเปิดผ่าน แวบๆอยู่โทรทัศน์น่ะมันมีผีปรากฏตัวอยู่ไสเกาะ อยู่ทางใดบุนี่บ่รู้เนาะครับเนาะผีเปรตตัวนี้
แม่นแม่นแม่นตัวนั้นผีเปรต
ผีเปรตร้องโหยหวนเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
โอ้นี่มันมีอีหลีเดะนี่
มีอีหลีเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นี่ลงข่าวอยู่นี่
แม่น
มาฮอดทางบ้านพ่อหญิงแล้ว
แม่น
อาจสิคนละตัวเนาะครับเนาะพ่อหญิงเนาะ
คนละโตคนละโต
โอ้จังๆๆๆบาด จังแล้วบาดนี้เป็นจั่งใดครับอันเทวดาขี่ช้างสามหัวมาหาอีกบ่
เพิ่นก็มาให้เท่านั้นเพิ่นก็บ่มานะ
มาให้ตัวใดก่อครับ
ให้85
85เนาะ
แม่น
อืม ให้85กับเปเอากับช้างบ่แม่นบ่ครับพ่อหยัง
แม่นแม่น
ครับทีมงานบ่าวแอมเราจงเปให้นี่เป็น493ช้างสามหัวน้ำเก้าสี่ขา นะครับ FC
งวดที่ผ่านๆมามันก็เข้าอยู่
28เนาะพ่อหยังเนาะ
28คันสู้ซื้อเป็นบนล่างก็
28
ไปบ่รอด
ไปบ่รอดครับ
แม่น
นี่ก็ถือว่าจังๆครับ 28ของพ่อหยังงวดที่ผ่านมา
แม่น
แตกเนาะครับ FC
แต่ว่างวดนี้จังได๋ก็ไปบ่รอด
ไปบ่รอดเลยบ่ครับ
ไปบ่รอดงวดนี้
หายหน้าเลย
หายหน้าเลยเพิ่นว่า
มั่นใจบ่ครับนี่
มั่นใจ 100%
สุดยอดครับ อืม มีหยังอีกครับคุณพ่อผอ
ก็บ่มีหยังมากมายแหล้วเนาะมันก็ผันส่ำนั้นแม่นมันก็
มีส่ำนี้ อืม
ผันเท่านั้นให้เท่านั้นเนาะ
ครับ
ก็มาให้โชคให้ลาภตัวเพิ่นจะมาหา
อืม
เพิ่นอยากทุกข์ยากปากหมองเพิ่นก็อยากมาให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
เพิ่นมาให้โชคแล้วเพิ่นบอกแล้วเด้ครับ
แม่นแม่นเพิ่นก็บอกเท่านั้นแหละ
มาสองตัวลากใส่ลิ้นยาวขาดลาดเลย
แม่น
ก็บ่ย้านปานใดบ่ครับคุณพ่อ
ก็ สิ้นแน่นะทางนั้นผีนี่นะ
สิ้นแล้ว
แม่น
ก็เพราะว่าหัวหน้าผีเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นก็ว่าผู้นั้นผู้นี้มาเรื่อยนะมีแต่ผีมานะ
อืม มีแต่ผีเอาโลด
แม่น
บ่เคยฝันเห็นสัตว์จักเทื่อ
บ่
สัตว์คันถ้าฝันเห็นสัตว์นี่ก็มีแต่เสือแต่อิหยังนะมากัดขา
แม่น
โอ้เนาะครับเนาะ
อืม
เอาเพื่อเป็นแนวทางครับกับคุณพ่อหยังของเฮาครับคุณพ่อผอ.สุดหล่อพูดเรา บ่ธรรมดาได้เราพุ่นน่ะ คนหล่อตัวนี้ เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับพ่อหยังครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ับ
พ่อหยึงขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมมาทงนะ
ค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลยเปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30 ล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ